ดูดิ
พีเช
ขวา ขวา1 4
แถวหนึ่งขวา
ขวา
แถวสอง
1 4
แถวสองซ้ายสุดหมุนความเร็ว
ขวา 1ขวา1 4 3 5 4 5
เออ
เอาอันนี้แต่ใช้ไม่ได้จำเป็นต้องมีสองเอาไม่ได้วะต้องมีสี่แต้ม
คี เค ได้ดิ ได้ได้ได้มึงเอาไอ้นี่ออกก่อนอะไรวะ พางอ่ะเอาพางออก
ไม่มีมัน กูมันให้มา10แต้มเอง
ไม่เดี๋ยวมันถ้า 10แต้มมันก็ต้องวิจัยอันแถวสุดท้ายได้
ทำไมมึง สิบแต้มมันแถวสี่นะ
แป๊บนึงเปลี่ยนผู้การเป็นที่นี่เลยแป๊บนึง
แชร์จอแชร์จอดีกว่าแชร์จอแชร์จอ
แป๊บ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 เนี่ย
โอเค
กูกดตามอันนี้อันนี้
มาสิบแต้มใช่ไหม
แล้วพอจะกดอันเนี้ยมันไม่ได้เว้ย
อ๋อ ออม
มึงมีศูนย์ไง
ตอร์ปิโดเวอร์เจแลนต์อะอย่าเพิ่งไปอัพ
อ่ะและมึงส่งมา เดี๋ยวกูต่อ
เลยอะ แดงคิมสันน่ะ
นี่ไงแม่งปรับ
เดอเดอ
ทำไม
เลนนอ
มันไม่มี frame rate ขึ้นมาให้มันกูไม่รู้ว่า frame rate กูเท่าไหร่เนี่ย มันเปลี่ยนอะไรเนี่ย World Warship
setting
มันต้องไปเปิดเองรู้สึกมันปิดไว้
UI แม่งเปลี่ยน ฮาร์ด
มันปิดอีก
ปรับ
ไปที่ HUD เออแล้วมันจะมี ไปที่ HUD interface แล้วก็ performance เปิดไว้
What the fuck เออ เออ
ปีใหม่ เปลี่ยนทำเนียบ
เออ เออเปลี่ยนทำไมเนี่ย โอ้ไม่รู้แล้วไม่ช่างมันอะ
นั่นดิ
เฮ้ยมันยิงกูมาแล้ว
ช่างแม่ง
เฮ้
ใครยิงมึงไอ้เฮียแซม
บูเท่
มันคือเจ็บ
ไปยาเอ้ยลืมโหลด AP โหลด AP โหลด AP เจอยามาดิฟเข้าไปนะ
เออ กู
เฮ้ยโดน
เอ้าซาซึมะทำไมเลือดเหลือแค่นั้นน่ะ
what <laughs> ทำไมยิงมั่วๆโดน
ยิงสุ่ม
เออ
ใครไปรับลูกปืนมึงแทนหรือเปล่า
ยิงสุ่ม
ไม่รู้อะแต่มันมีคนโดน
น่ามันยิงสวนมาแล้วสิน
สวมมาแล้วมันยิงสวมมาแล้วมันยิงสวมมาแล้ว ว้าว โอ้ยหมื่น
มึงระวังซาซึมะเปิดไฟฉายตากบก็พออะ
เฮ้ยอะไรเนี่ย
ของไม่น่าจะขอยต้ม
ใคร ใครทำอะไรวะให้ต้มทำอะไรอะ
อยู่
ต้มเช็คเหรอ
ลดจำนวนเครื่องบินเนี่ย
อย่างงี้ก็ได้วะ
ไอ้ต้มแม่งบอกว่าเดี๋ยวกูเช็คเองแล้วแม่งก็ปล่อยเครื่องบินไปแล้วกูหันไปเฮ้ย ไอ้ต้ม
ไอ้เหี้ยโหลด HE อยู่ดิ
ไฟยา
ยิงอย่างนั้น ระวังชนเกาะแล้ว
ไม่โดน เฮ้ย
โดนกูไม่โดนเลย
ออมดูนี่ดิ
ไม่โดน
ดูข้างหน้าเลยกูนะ
ไหนวะ เฮ้ย
เนี่ยไปละไปละ
เฮ้ยเดี๋ยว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  you are battleship
<laughs>
what the fuck
ไอ้เยี่ยมอนปล่อยขี้
<laughs> you are the battleship what the fuck <laughs> what the hell are you doing <laughs> กูเป็นผู้เล่นเก่าๆยังกูเลยไม่รู้แบบ
เนี่ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บตอนเลี้ยว
What the fuck is this
เข้าเสร็จปุ๊บใช่ป่ะฝ่ายตรงข้าม
<laughs>
เฮ้ยเลี้ยวได้ด้วยเออ what
ตามเข้ามา
เออ
ไม่ใช่เหรอไอ้เหี้ยตอเลี้ยว
ไอ้เหี้ยมันเลี้ยวมันเลี้ยว
ไอ้เหี้ยตอเลี้ยวเหรอ
มันเลี้ยวได้ดิ
เออ
what เลยเมื่อกี้มันเฉมาตรงนี้เว้ยแต่มันไหลตรงเนี้ย
เออ ไอ้เหี้ย
เอ้าลูซันมันเล่นอะไรตรงนี้2,000
ไอ้เหี้ยตอน่ากลัวไว้เหี้ย
<laughs>
แค่ไอ้ตอ
กูไม่ได้มีแค่ต่อดิกูมี engine boost ด้วยเนี่ยมึงดูบนควันกูดิ
อยู่ดีๆไอ้ที่ระยะ1
อืม
กิโลก็โผล่มาให้กูเห็นน่ะไอ้เหี้ย
โอเคพลาดหมด
อันนั้นก็น่ากลัวพอแล้วมึงยังมีตอเลี้ยวอีกเหรอ มึงจะเหี้ยเกินไปแล้ว ตรงอยู่เส้นเนี่ย
นี่เสียงโคตรแน่นเลยนะ
ใช้เพิ่มแต่
แงว ยิงทะลุ over penetrate 5 นัด
<chuckles>
เฮ้ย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 แย่แล้วมันยิงมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมันโยนมาแล้วเฮ้ย
มันโยนมาแล้ว เอ้าโดนนัดโดนแค่นัดเดียว
เสียง หันกราบให้พอดีเลย
เออหันกาไปพอดี เอ้าอะไรอ่ะ
โอ้ยมันยิงไม่โดน
เออต่างคนต่างยิงไม่โดนเนี่ย
ทีมเราแม่งน่าตาย
skill issue เฮ้ยมันก็ยามาโตะเหมือนกันวะ นี่
เอ้ยโดนนัดหนึ่งแล้วกระสุนเด้ง
อ้าว ไม่ ricochet ricochet ด้วย
เออ คือจะบอกว่าทีมเรามันไปตายกันแล้วอะ
เฮ้ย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 
ดีก็โดน
เฮ้ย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 ตอร์ปิโดแมนตอร์ปิโดแมน เอา ผมไม่ต้อง panic มาก
ไฟไหม้ เออมึงยิงฟรีไปเลยออมมันสนกูอยู่
ใช่แต่กูไฟไหม้ไปแล้วรอบหนึ่งกูเพิ่งซ่อมเมื่อกี้
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。
นี่ไง ออมสินถอยหลังแล้วก็ หักซ้ายให้ตูดมันหันไปข้างหน้ายามาโตะแล้วก็เดินหน้า
これでなんとか。
หักซ้ายถอยหลังหักซ้าย
เอออะไรเงี้ย
เฮ้ยมันยิงกูมา
ใครยิงวะอ๋อยามาโตะ
12 ยามาโตะ
ยามาโตะ และยามาโตะมันก็จะไม่ได้เปิด ข้างให้ยามาโตะด้วยแล้วมันก็จะไม่เปิดข้างให้ฝั่งข้างหลังคนอื่นด้วย
โอ้แน่นเลย
แล้วก็เอาหน้าชนยามาโตะเลยเฮียเลือดมันไม่พอหรอก
โอ้โห
左舷にタナトニウム反応感知。
โอ้เฮีย
แบบนี
โอ้ต่อ
<laughs> โอ
重力子エンジン損傷。
้ยเครื่องยนต์แตก engine พัง
出力が。
โมสไหน
ขยับไม่ได้
เออ
<laughs> ขยับมาได้แล้ว
ไอ้เหี้ยแตก มึง
ไอ้นั่นก็ยิงจังเลยไข่มันยิงเรื่อย
กูดาวกู ไอ้เหี้ยแม่งยิงไม่หยุดเลย
ๆโอ้โห
ไอยเดี๋ยวตาหน้าเดี๋ยวตาหน้ากูเอาลำนั้นมา
อ๋อ หันปืนเร็วทุกคนมินาอิโซ
เออดมควันอ๋อมันดมควัน
กู
โอ้
ナノマテリアルによる
โอ้
โอ้
損傷箇所の再構築完了。
โอ้
<laughs>
โอ้เชียกูยิงเหี้ยอะไรของกูเนี่ย
これでなんとか。
โอ้
สมูวีด
เออ
โอ้
นะเห็นสมูวีดว่ะ
แพ้
<laughs> มึงบอกว่าเฮลนะเว้ย
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ยออฟตีน
เอ้ยออมสิน
ฮะ
เห็นเครื่องบินลำนั้น
โอ้โอ้โอ้
ข้างซ้าย
<laughs> เอาแย่ละ โอ้โห
ว่ามี รอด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 
รับเอาสี่ลูกนั้นไปซะ
偵察機帰還中。
สมแล้วที่กูเล่นเรือเกมนี้ไม่เป็นนี่ โอ้ย โอ้
เจ้าออมสินแม่งยิงโดนโคตรหลายด้านเลยยังไม่เป็นไรเลย
มันยิงทีละ 3,000 ไง
จบแล้วที่เป็นยามาโตะ
ดีดีแล้วดีแล้วยังน้อย
โอ้ไม่ดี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  โอ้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 
เออ
เออเดี๋ยวกูเอาเอไปกันให้
โอ้อยู่ตรงนี้ว่ะยิงยิงเลยอ่ะ
โดยโดยโดยโด
<laughs>
เยี่ยมไป
โอ้โห เด้ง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 ดึงเด้งดึงเด้งดึงเด้งดึง
เด้ง ไอ้กระสุนเด้งกระสุนเด้งกระสุนเด้ง
เด้งดึงเด้งดึง
เออกูมากัน เครื่องบินให้ออมก่อน
กันเครื่องบิน
เฮียเล่นด้วยดีกว่าไอสัตว์เดี๋ยวกูหยิบบิสมาร์กไป
โอ้ยมันมาอีกแล้ว เอ
โอ้โหมาแล้ว
อ มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเอาตีที่7วิ5
อืด
วิ 5 วิ ที
ซ่อมซ่อมซ่อม อ่ะทีทีที
ถอยหลังถอยหลังเต็มกำลัง
ถอย โอ้ย
ไอ้เหี้ยกูแทง
เฮ้ย
ไป 2 ล้านเลย
ไอ้เหี้ยแม่งมีกอขนาดอีก
ナノマテリアルによる損傷箇所の再構築完了。
ตรงไหนวะตรงนี้
โอ้โห
これでなんとか。
ไอ้เหี้ยกูโอ้2 ล้านอ่า2 ล้าน 4แล้ว2 ล้าน 4 แล้ว
ออมสินแม่งโคตรกระสอบทรายเลยแม่งกินสองด้าน
อืม เก่งจริงๆ เฮ้ยอย่าเม็ดอย่าอย่า
โอ้โหยังไม่ตายยังไม่ตายเลือดเหลือ600
ไอ้เหี้ยกู2 ล้าน 5แล้วอะ potential damage กูอะ
โจ โจกู2.6 ล้าน
เฮ้ย
โอ้โห
ออมสิน2.7 ล้าน
เออ2.7 ล้านอะ
เหี้ย 2 ล้าน 8
ยามาโตะไอ้ตาบอกเครื่องบิน
2 ล้าน 8 แล้วเนี่ย
ใช่
ดูเครื่องบิน
เครื่องบินแล้ว
นี่การต่อสู้ Battlefield
敵艦隊が優勢。
เฮ้ยต้อง
バカな、
เนี่ยแม่งยิ่งกว่า Battlefield อีก
我々が負けるはずが。
ตาย
เออ
แหละ
เฮ้ยแพ้เลยแพ้
ไอ้ เหี้ยไม่ใช่แพ้นะแพ้
แพ้
ไปกับ
ไป
ไป
ไปไหนครับ
เอ
ไหนดี
ลูกพี่
ขวามือไหม
ขวามือก็ได้อะ
คนน้อยดี
ขอเออก็
自立航行モードに移行する。
บอกไว้ก่อนกูจะได้หันขวาแล้วกูจะได้ปล่อยมึงไอ้เหี้ยกูจะแดกข้าว
<chuckles> ชอบอะไร
วันนี้ตอนแรกแม่งก็จะช่วงบ่ายจะเก็บของไอ้เหี้ยแม่งเสือกหลับ ตื่นแม่งอีกที6 โมงเย็นกูเหลือชื่อ หลับทั้งวันเลย
ออมสินบอกกูไม่หลับใช่ไหม
ออมสินไม่หลับ ถ้าออมสินหลับแม่จะปลุก
หลับดิ ไม่หลับก็ตายแล้วมึงบ้าไปแล้ว
หลับตอนเย็นอ่ะนะ
ไม่หลับ
เออเห็นปะ
กูไม่หลับไม่หลับตอนเช้าเช้าอยู่แล้ว
อ๋อสรุปตอนเย็นก็คือหลับ
ตอนเย็นก็ไม่หลับ
อ๋อ
เออหลับ
เออไม่นอนเลย
ไม่นอน
<laughs>
ตายซะไอ้สัตว์
ไม่ นอนนอนนอนตี 1ตื่น9 โมงกูไม่นอนแล้ว
แต่กูนอนว่ะโทษทีเหี้ยแม่งควบคุมหนังตาตัวเองไม่ได้
<laughs> ต่าง
ผิดหวังกับตัวเองว่ะ
<chuckles>
เฮ้ยมึงอาจจะเพลียมึงอาจจะล้าเกินไปก็ได้นะ
เหนื่อยสะสมไอ้เหี้ยเล่นเกมเยอะเกิน
เออ
ไปโตไปโต
เปโตเปโต
ไปโต
แล้วมันก็จะบอกว่าให้เราสุกับเบียร์เฮ้ยไมโนทอร์เนี่ยไอ้ลำอาหารกูเฮ้ยหัน
มึง
ไม่โดนเนี่ย
มึงมันเปโต
เหี้ยเรดาร์พ่อมึง
แม่งเสือกลดความเร็ว เฮ้ยอย่ามาตู้ ไอ้โต้มันอย่ามาตู้
จะมาตู้
อย่ามาตู้หลังเกาะ
กูโดนเรดาร์ กูเห็นโดนสปอตตลอดเวลา ต้องหลบหลังเกาะ
โอ้โห
โอ้ยไอ้เหี้ยแม่งจะยิงกูไอ้สัตว์ใคร
เฮ้ยเนี่ยไอ้มิโนทอร์อะมิโนทอโร่ออมสิน
มิโนโทโร่โมเดโนนะ
อาหารอันโอชาเลย
ใช่มิโนโทโร่โมเดโน
เลย
นั่นดิแคปริโอป่ะ
เฮ้ย first blood แล้ววะ
โอ้โหเกาะบัง
โดน6,000
ผมไม่ไหวละกูอยากรู้ว่าใครแม่งสอบ
โอ้ต้มต้มโอ้ โอ้
หืม
โอ้ no อู้แกนตะลิงการแกนตะลิงการ
ทำอะไรวะ <chuckles> คุณกดลอยนา
แกนตะลิงการ
อืม
โอ้โห
<chuckles>
ฟิเลต นี่
โอ้โหโคตรทุเรศ
ไอ้ออมสินมีควันด้วยนะเว้ย <chuckles>
แกนตะลิง
ทุเรศจัด
นะครับ
ดูดิดูดิดูตัวมันยิงแต่แกนตะลิงการแกนตะลิงกา
แม่งโคตรทุเรศจัดอะไอ้เหี้ยกูอยู่หลังมันเนี่ย
ร ไฟไหม้ไฟไหม้
อืมไฟไหม้ไฟไหม้
เฮ้ย เฮ้ยมีคนยิงมา2,900โอ้ ไม่โดนวะไม่โดนสักนัดเลย ช้าไป โอ้
เรานำอยู่เว้ยตอนนี้โอเค
ไปบีอ่ะกูมั้ย แต่เราจะไม่นำแล้วนะ
มันจะมีนาโปลีหลิวมันมีนาโปลีเลย
All stations requesting fire support.
ถ้าหลิวเข้าหลิวต้องออกซ้ายอ่ะ มันจะมีเกาะ
เดี๋ยว
สตาลินกราด
ตรงกลางเห็นป่ะนาโปลี
ยา
หรือต้องไปทางซ้าย
เฮ้ยกูเห็นแล้วนะโปลีอยู่ข้างหลัง
สวบ
รอ
อร่อย
เราเข้าไปอ่ะแล้วบอกว่าพอเราเข้าไปมันจะกลางควันแล้วมันจะวิ่งวิ่งมาโยโล
เอาก็มาดิ มึงเห็นว่ากูกลัวนะ
โอ้ย
กูเอาหน้าชนเลยอ่ะไอ้เหี้ยมึงโยโร่ขนาดไหนกูเอาหน้าชนอ่ะ
<chuckles> ขับไล กูช่วยยิง
Everyone, fall back.
รีพีท ใค
Everyone fall back
รรีพีท no no no
สวบ
เฮ้ย
อุ้ยเด้ง
เฮ้ยมาแล้ว
อะไร เฮ้ย incomparable ออมสินระวังข้างหน้านะไอ้ลำ ที่อยู่ตรง
เปโตเนี่ยนะเปโดเนี่ย
ไม่ใช่ incomparable อ่ะมันตอนนี้มันมองไม่เห็น
อินคอมอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่หลังเกาะที่กูติ๊กเมื่อกี้
ไม่เห็นติ๊กใหม่
แป๊บนึงแป๊บ ตรงเนี้ย
โอ้เฉียละ <laughs> เลี้ยวเต็มกำลัง
ระวัง
โอ้ยกูหันข้างให้มันเยอะเกิน
โอ้ยมันจะยิงกู
โอ้ยกูยิงไม่ได้
โอ้เนี่ยมันไม่เลี้ยวมันไม่เลี้ยวแย่แล้ว โอ้โห
เฮ้ยกูเห็นเซเปลี่เซเปลี่
<chuckles> นาโปลี
เซเปลี่เหี้ย กูจะยูเทิร์นเข้าไปยิงเซเปลี่ โอ้ย
มองไม่เห็นเลย โอ้โห นี่สแลนลินยิง
สตาลิน
เนี่ยไอเปโตรมันดันเข้ามา
เฮ้ยแย่ละหันข้างให้เปโตเฉย
นะครับ
เฮ้ยอิมคอม
เฮ้ย
เฮ้ยอินคอม
งึด อื้อ
โอ้โห จีซัดไปละบายบาย เอ๊ะอินคอม
เฮ้ย
อินคอมไม่
<chuckles> ผมเห็นตัวแล้วแบบเพื่อนเรากำลัง
เออ
วิ่งเข้าไป
<laughs>
<chuckles>
คุณรู้หรือเปล่าว่ามีคนกำลังอยู่หลังคุณอยู่อ้าวเฮ้ยถ้าอย่างนี้แล้วก็ <laughs> ได้เวลาจี้หอย อ่าฮ่า <laughs> ได้เวลาละ ได้เวลายิ้ม นี่ไง เออเออเออ
<chuckles>
เงา ไปต้มนาโปลีอีซิว
โอ้ยกูตาย ยัง
10 10อ่ะ10อะไรประมาณนี้ เฮ้ยมันหันหน้าสู้มึงว่ะ เฮ้ย
มันจะโยโร่กู
เออ
เฮ้ย <chuckles>
โอ้สตาลิน
โอ้ <chuckles>
โอ้ โอ้ เออ เอา
เอ้ยจุดพลุ
โอ้ยฮิว
ยามาโต้
ยามาโต้
โอ้
เฮ้ยชนะ
ชนะเลย เรือกูบางอะหลิวเฮียเรือกูแบบว่าโดนเมื่อกี้กูโดนยิงอะไอ้โอเซนน่าจะเห็นเนี่ย <chuckles> ทีเดียวไอ้ครึ่งหลอด
เหี้ยหายเลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยเซเปรี่ไม่ได้แดกไอ้สัส แม่งแค่ปล่อยตออัดกูเบรกก่อนไอ้เหี้ย